สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคการใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการสร้างงาน animation ของข้อความอย่างไรให้น่าสนใจนะครับ เราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยก็มาที่งานนำเสนอเปล่าครับ จากนั้นมาที่เค้าโครงแล้วก็เลือกเป็นว่างเปล่านะครับ ทีนี้นะครับจะเริ่มจากนะครับการสร้างเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งก่อนนะครับมาที่เครื่องมือวาดรูปนะครับมาที่เส้น จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับเพื่อให้มันเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ลากลงมาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ มาที่เส้นกรอบรูปร่างตรงนี้ครับแล้วก็ เลือกเป็นสีแดงนะครับ หรือสีอะไรก็ได้นะครับในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างสีแดงก็แล้วกันความหนาครับ ความหนา ถ้าหกไม่พอนะครับหกพอยไม่พอเราก็มาที่เส้นเพิ่มเติมก็ได้นะครับวิธีการเพิ่มความหนานะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับ กำหนดตรงนี้นะครับ คลิกเอาเลยก็ได้นะครับอ่าหก เจ็ดแล้วแต่นะครับอ่าผมเอาสักเจ็ดก็แล้วกัน แล้วก็ปิดลงไปครับ ทีนี้นะครับเริ่มต้นนี้นะครับเราจะใส่ animation ให้กับเส้นนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะให้เส้นนี้อยู่ตรงกลางจอก่อนนะครับมาที่เมนูรูปแบบ มาที่การจัดแนวนะครับแล้วก็จัดไว้ตรงกลางนะครับแบบนี้นะครับ จัดแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จัดไว้กึ่งกลาง อ่าก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะอยู่กลางทั้งซ้ายขวาแล้วก็บนล่าง ทีนี้นะครับให้มาที่เมนูนะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพเคลื่อนไหวเพื่อเราจะใส่การเคลื่อนไหวให้กับเส้นนี้ จากนั้นคลิกไปที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วก็กำหนดการเคลื่อนไหวครั้งแรกให้กับเส้นนี้นะครับคลิกมาที่นะครับเพิ่มภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเอฟเฟกต์แบบการแยกนะครับคลิกไปที่แยกครับ อ่ามันก็จะแสดงตัวอย่างนะครับทีนี้ให้เปลี่ยนตรงนี้ครับเปลี่ยนรูปแบบการแยกนะครับจากเข้าแบบแนวตั้งนะครับ จะเลือกเป็นออกแนวนอนนะครับคลิกครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเร็วหรือช้านะครับอยู่ที่การปรับเวลานะครับคลิกมาที่เส้นนะครับและตรงนี้ จะมีระยะเวลานะครับเราลองเอาสักจุดสองห้านะครับแล้วลองรันเล่นตรงนี้ครับ อ่าก็จะแบบนี้เลยนะครับ แป๊บออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับการเริ่ม animation นี้เล่นเมื่อไหร่นะครับเราก็เปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับหมายความว่าเวลาเราเรารันสไลด์นะครับมันก็จะเล่นทันทีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเส้นนี้ทำการ animation แบบนี้เสร็จนะครับผมจะให้เส้นนี้นะครับมัน หมุนหรือว่าพลิกกลับมาเป็นเส้นแนวนอนนะครับจากแนวตั้งกลับมาเป็นแนวนอนทำอย่างไรนะครับ ก็มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่การเน้นนะครับมาที่การเน้นแล้วก็จะเลือกเป็นปั่นนะครับตรงนี้มันจะหมุนนะครับหมุนเส้น คลิกไปที่ปั่นครับอ่ามันก็จะหมุนแบบนี้นะครับแต่มันเป็นการหมุนครบรอบก็คือสามร้อยหกสิบองศานะครับ เราไม่ต้องการแบบนี้เราก็จะมาเปลี่ยนค่ามันครับมาตรงนี้ครับสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้คลิกครับ แล้วก็มาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์ครับ จากนั้นนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับสามร้อยหกสิบองศาแล้วคลิกลงมาก่อนนะครับแล้วจะเห็นกำหนดเองตรงนี้นะครับ เราต้องการให้มันหมุนเป็นแนวนอนก็แค่เก้าสิบองศา เราก็พิมพ์เลขเก้าสิบลงไปกด Enter ครับ จากนั้นสิ้นสุดการราบรื่นนะครับตรงนี้ผมจะใช้สัก เอามาสักหนึ่งวินาทีก็แล้วกัน ดูก่อนนะครับว่า มันเร็วมันช้าเกินไปอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ด ดูก็ได้ตกลง อ่ารู้สึกว่ามันหมุนช้าไปนะครับมันไม่ มันไม่รับกับตอนเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมา เปลี่ยนเวลามันนะครับคลิกตรงนี้ นะครับแล้วมา กำหนดเวลาตรงนี้นะครับ เริ่ม หน่วงเวลาระยะเวลามาตรงนี้ครับ เอาสักหนึ่งวินาทีนะครับเอาสักหนึ่งวินาทีกดปุ่มตกลง อ่าก็ยัง ก็ยังช้าอยู่นะครับตอนที่มัน หมุนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอลดตรงนี้ก็ได้นะครับ ลดตรงนี้ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับแล้วก็รันทดสอบตั้งแต่ต้นครับปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับแบบนี้โอเคได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปรับให้มัน smooth นิดนึงนะครับโดยการคลิกนะครับตัวเชื่อมต่อตรงตรงนี้ มาที่นะครับตัวเลือกเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งครับอ่าตรงนี้นะครับสิ้นสุดราบรื่นนะครับ ผมจะใช้สัก สามสิบ วินาที ปึ๊บโอเคนะครับดูดีละ ถ้าเราเริ่มจากครั้งแรกนะครับคลิกตรงนี้แล้วก็คลิกเล่นปึ๊บปึ๊บน่าประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับตัวที่สองเนี่ยนะครับมันเป็นคำสั่งเริ่มเมื่อคลิกนะครับ เราอยากให้มันทำงานต่อเนื่องจากตัวแรกให้เปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็น หลังก่อนหน้านี้นะครับหลังก่อนหน้านี้โอเคนะครับรันทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ฟืบฟืบโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเส้นนี้มันขยายออกมาแล้วก็หมุนต่อไปเราก็จะให้มีข้อความปรากฏนะครับอ่าก็มาสร้างข้อความนะครับ มันก็จะมาที่หน้าแรกนะครับมาที่กล่องข้อความ แล้วก็ทำการสร้างข้อความขึ้นมาครับ ให้จัดไว้ตรงกลางนะครับเสร็จแล้วก็จะพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ อ่าผมจะพิมพ์คำว่าครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อกันแล้วกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมี เครื่องหมายคำพูดนิดนึง อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนฟอนต์นะครับให้น่าสนใจนะครับ ขนาดตัวหนังสืออ่าผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับตัวหนังสือจะปรากฏอยู่ตรงไหนนะครับเราก็มารันทดสอบดูก่อนนะครับอ่า คลิก ปึ๊บปึ๊บโอเค ยังไม่นะครับ ได้ที่กันเท่าไหร่ตรงนี้ผมขอจัดแบบรูปแบบนะครับ จัดแนวนะครับจัดกึ่งกลาง จัดแนวจัดไว้ตรงกลางโอเคนะครับ ขอรันทดสอบอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับเส้นมันจะตรงตัวหนังสือพอดีทีนี้เราก็ขยับตัวหนังสือขึ้นไปด้านบนนะครับแบบนี้นะครับเลื่อนตัวหนังสือขึ้นมา แล้วก็เส้นนี้นะครับรู้สึกว่าพอมัน หมุนมาแนวนอนแล้วเส้นมันสั้นไปก็ ดึงเส้นออกมาอีก โอเค รันทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บนะเกือบได้ละ กล่องนี้ เส้นนี้ รูปแบบ จัดแนวกึ่งกลางจัดแนว จัดไว้ตรงกลางโอเคขอทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งฟืบฟืบอ่าเกือบได้ละเกือบได้ละ ขอขยับตัวหนังสืออีกนิดหนึ่ง ฟืบฟืบอ่าโอเคได้ละทีนี้นะครับตัวหนังสือนะครับตัวนี้มันจะมาหลังจากที่เส้นนี้นะครับ หมุนเป็นแนวนอนเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็จะต้องมาใส่เอฟเฟกต์มันเหมือนกันนะครับ มาที่การเคลื่อนไหวนะครับของตัวหนังสือนะครับตอนนี้เราเลือกตัวหนังสือ เราจะให้ตัวหนังสือเคลื่อนเข้ามาแบบไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการเลื่อนเข้านะครับใช้วิธีการเลื่อนเข้าอ่าแบบนี้นะครับเลื่อนขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็มากำหนดนะครับ รายละเอียดให้มันนะครับมาที่ เริ่มเมื่อคลิกนะครับตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับเริ่มเมื่อคลิกนี่เราจะเปลี่ยนโดยการมาที่การเลือกเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ การ กำหนดเวลา เริ่มเมื่อคลิกนะครับเปลี่ยนเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับพร้อมก่อนหน้านี้ก็คือให้มันพร้อมกับเส้นที่มันหมุนนะครับ แต่เราจะมีการหน่วงเวลานิดหนึ่งนะครับหน่วงเวลาด้วยนะครับ ระยะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับกดปุ่มตกลง อ่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับลองตั้งแต่เริ่มต้นดูนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ตัวหนังสือมาช้าเหลือเกินนะครับอ่ะ มาช้าระยะเวลามันเคลื่อนที่คือหนึ่งวินะครับเพราะฉะนั้นผมขอลดลงนะครับ เอาสัก ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็ตอนหน่วงเนี่ยเอาสักจุดสองห้าก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวหนังสือนะครับอ่ะทีนี้เราลอง เริ่มตั้งแต่ต้นดู อ่าโอเคนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามีข้อความอื่นนะครับที่จะมา แสดงต่อนะครับอ่าผมก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือง่ายสุดก็คือ copy คำนี้เลยนะครับ Control นะครับแช่ไว้แล้วก็ลากออกมานะครับเป็นข้อความถัดไป ทีนี้ผมก็จะอาจจะพิมพ์เป็นสโลแกนหรืออะไรก็ได้นะครับเป็น แลกเปลี่ยน เรียนรู้นะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปัน อ่านี่คือสโลแกนของ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจากนั้นก็มาที่หน้าแรกนะครับ ขนาดของตัวอักษรนะครับ แล้วก็ ระยะห่างตัวอักษรนะครับ โอเคนะครับก็ขยายออก จัดให้มันกึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้เมื่อเรา Copy ตัวนี้นะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือนะครับก็คือ เราได้การเคลื่อนไหวหรือว่า Effect Animation มาด้วยนะครับอ่าเวลาเรารันนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคนะครับแต่ทีนี้นะครับเราอยากให้ตัวนี้มามาเรียบร้อยก่อนตัวนี้ค่อยมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับการกำหนดเวลาครับเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ กล่องข้อความล่าสุดตรงนี้นะครับมาที่ ตัวเลือกเอฟเฟกต์เลยนะครับการกำหนดเวลานะครับ เปลี่ยนจากพร้อมก่อนหน้านี้เป็นหลังก่อนหน้านี้นะครับก็คือให้ครูอภิวัฒน์เนี่ยทำงานเสร็จก่อนตัวนี้ค่อยมานะครับคำว่าแลกเปลี่ยนค่อยตามมานะครับก็เป็นหลังก่อนหน้านี้กดปุ่มตกลงอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรารันทดสอบตั้งแต่เริ่มต้นดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าตามมาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามีอีกนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกที่กล่องข้อความนะครับ Control แช่ไว้นะครับลากลงมานะครับข้อความต่อไปอยากให้มีข้อความว่าอะไรนะครับแล้วก็แก้ไขเอาเลย นะครับ พบกับคลิปสอนได้ที่ช่อง YouTube เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ จะเป็นช่องไฟ แคบเข้ามาอีกนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้นะครับ animation ของตัวที่สองโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเราก๊อปมามันก็จะหลังก่อนตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามารันทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ แฟบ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  อ่าแบบนี้เลยนะครับทีนี้ถ้าเรารันสไลด์เต็มจอนะครับแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็อาจจะมาจัดระยะห่างตรงนี้นะครับอ่ามันอาจจะห่างไปก็จัดให้มันเหมาะสมก็แล้วกันนะครับอ่ารันทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคเป็นไงครับนี่คือเทคนิคนะครับหรือว่าวิธีการนะครับทำตัวอักษรหรือข้อความเป็น animation ให้น่าสนใจได้อย่างไรนะครับก็ใช้เทคนิคพวกนี้นะครับแล้วก็ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ ขอให้มีความสุขในการสร้างสื่อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ